เดี๋ยวเรียกเลยทอง ทอง
เสียงอ่อนเสียงหวาน
ทอง
อืมเสียงอ่อนเสียงหวาน
ทองเอ้ย ทอง ทอง ทอง
เจ้าของบ้านไม่อยู่ค่ะไปต่างจังหวัด มันเป็นเจ้าของบ้านค่ะวันนี้
นิดเดียวดีใจทอง
เออดูเสียงดูเสียง
เสียงเพราะนะเสียงใสกินของ
คอด
อู้
นอนกิ้งนอนกิ้ง
เล่นเล่นโชว์โชว์โชว์ ถ่ายรูปโชว์มีความสุข มีความสุข
คือเข้าไปไปได้มือเอื้อมอยู่แค่เนี้ย
มีความสุข
อืมอ้อนอ้อน
เออดูเดี๋ยวที่เขาทำเสียง
อ้อนแม่เขาค่ะ
สวยนะเดี๋ยวนี้มันสวยดูดิ
อืมอืม
หัวกลมบล็อกเลย
รอมันรอ
หัวกลมบล็อกเลย
กินของดีแล้ววันเนี้ย
ดูดิไม่กิน
ฮะ
อยู่ในตู้เย็นบอ้กออกมาตั้งนานแล้วไม่กิน
โอ ย เดี๋ยวนะคะ
อยู่ในตู้เย็น
นี่ค่ะเป็นไงคะของมันเนี่ยแม่มันเอามาให้
สองสูตร
ดู แม่เอามาให้ดูมันดู อืมนั่งแต่งตัว ไปแล้วเมื่อวานนี้นักรบก็มาตามแม่อ้อมถึงหน้าบ้านเลย วันนี้คุกเยอะกว่าทุกวันด้วยนะเพราะว่ามันกินกันจุมากไอ้สองดำนั่นแหละค่ะ
ถ่ายขึ้นนู้นสิ ทำไมอ่ะกินดิ
อ้อน หยอดจริงๆเลย
ของทอดเยอะแยะ
ไปแล้วนะขอเด้ย วันนี้แม่อ้อมคุกมาเต็มแบบเต็มกระมังเลยเยอะมากอะเพราะว่ามันกินกันจุ ใส่อาหารทั้งหมดสี่ซองนะคะแล้วก็พอดีเพื่อนไอ้ขอดมันไม่กินก็เลยเอามาใส่ให้อีก คุณนภา เมื่อวานไอ้นักรบก็ไปตามถึงบ้าน ดูคุณแม่เนี่ยคุณแม่กินเนี่ยน้อยนิดน้อยแล้วก็ต้องมากินตรงนี้ข้างบนก็ไม่ขึ้นไปนะ แม่ต้องรอให้หมดนี่ก่อนค่ะเติมให้เสร็จสับก่อนแล้วก็เดี๋ยวถึงจะไปให้นางแขไขเมื่อวานก็เจอนางแขไขค่ะนอนรออยู่ เมื่อวานฝนตกไหมหรอก็ตกนะเมื่อวานตกนะเออเมื่อวานฝนตกแม่อ้อมก็เลยไม่ได้ถือโทรศัพท์มา ปล่อยๆ อือหือ เนี่ยเนี่ยต้องเติมมาแล้วเนี่ยค่ะไอ้สองตัวเนี่ยมันกินเก่งมากพอโตแล้วมันกินเยอะ เนี่ยเดี๋ยวต้องเติมแล้วค่ะ อิ่มแล้วนะพา ไปแล้วค่ะหนุนมันอิ่มแล้วก็ไปมันเนี่ย ไม่รู้มันไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> ซอกเนี่ย <laughs> หมดไหม หมดไหม ไงนักรบโอ้ยมัว ไงนักรบ เก็บ เก็บรายละเอียด ไอ้ตัวนี้ตัวเก็บรายละเอียด หมื่นไปละ เออ มาถึงนักรบมัวทุกทีสินะ เออ ไงนักรบ มืดแล้วค่ะ ไอ้สีทองค่ะ มาปุ๊บไอ้นักรบหนีเลยค่ะ กลัวมัน ไอ้สีทองหรือส้มยักษ์นี่ แม่อ้อมสงสัยจะเป็นไอ้ส้มยักษ์หรือเปล่าเนี่ย มองไม่เห็นค่ะ เรื่องของเรื่องมันมืด มือไม้น่าจะเป็นไอ้ส้มยักษ์ แต่เมื่อกี้เห็นว่าเป็นไอ้สีทองนะ แต่ธรรมดาไอ้สีทองมันจะกลัวแม่อ้อมไง แต่นี่มันไม่กลัวไง ใครเนี่ย มองไม่เห็นเนี่ย มองไม่ออก ไอ้ส้มยักษ์เนี่ยมันหายไปนานมากแล้วนะเนี่ย ใช่มันหรือเปล่าเนี่ย แม่อ้อมยังดูมันไม่ออกเลยนะเนี่ย ไม่น่าจะใช่สีทอง น่าจะเป็นส้มยักษ์ ส้ม ดูมือมันนะ ดูจากมือมันนะ ดูจากมือมันนะ ไอ้สีทองเหรอ ไอ้สีทองค่ะ กินที่เหลือของไอ้นักรบ น้องก็มีอาหารเม็ดเนี่ย ตรงนี้มีอยู่ด้วยค่ะ มันรู้ที่ไงว่ามันต้องมากิน นี่ต้องรอให้มันกินให้เสร็จนะ เพราะจะเก็บชาม อาหารเนี่ยคือจะให้ไว้สองจุด คือที่บ้านนู้นกับที่นี่ ก็หมดทุกวันนะคะ ตรงนี้ก็หมดทุกวัน เพราะว่ามันรู้ไง รู้ไงว่ามีที่กิน ยังไม่เสร็จกินช้าเหลือเกินในสีทองยุงกัดฉันละเนี่ย อือหือ ลีลาเหลือเกินยุงกัดแล้วเนี่ย เออ มันนอนทำหน้าหล่อตรงนี้ค่ะ ไอ้ไฟส่องก็ไม่สนใจนะวันนี้ เออ ฮะ ไฟส่องมันก็ไม่สนใจนะไอ้สีทอง หึ นี่ค่ะ แขไขอยู่ไหนเนี่ยฮะ ไม่ไปดูแขไขอ่ะ ฮะ แขไขอยู่ไหน ไม่สนใจแม่ห้องเลยวันนี้ <laughs> ไม่ยักกะกลัวแฮะ